ดิจิทัลวอลเล็ตก็รอคิวละส่งเข้ามาที่ สำนักเลขาครม.แล้วนะครับก็รอคิวในการออกเฟสสองเฟสสามยังไงมันก็ไม่เกินไตรมาสสามเพราะว่าเม็ดเงินมันรออยู่แล้วมันก็ต้องใช้ภายในปีงบประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เตรียมที่จะออกอีกแสนห้าหมื่นล้าน
อืม วัยรุ่นเซ็งเลย
ครับ
นึกว่าจะออกมาก่อนสงกรานต์
ผมไม่เคยบอกว่าจะออกก่อนสงกรานต์นะ
เเคยบอกว่าปลายไตรมาสสองต้นไตรมาสสาม
ใช่
ระบบไม่เสร็จ
ไม่ไม่ไม่ต้นไตรมาสสามหรอกผมบอกปลายไตรมาสสองนี่แหละ
ระบบไม่เสร็จ
ระบบผมกระซิบพี่ยุทธว่าผมเห็นแล้วเสร็จ แต่ว่ารอการเชื่อมต่อถูกต้อง
ระบบชำระเงินนะ เออ
รอการเชื่อมต่อกับ กลุ่มสถาบันการเงินทั้งแบงก์และนอนแบงก์เพราะว่าเพราะว่าเขาต้องใช้เวลาในการพัฒนาสักหน่อย
เสร็จ เสร็จ
เสร็จแล้วและใช้ได้
ปลายไตรมาสสองคือ
สวยงาม
ไม่เกินสิ้นมิถุนายนนะ
<laughs> พูดได้ว่าสวยงาม
สวยงามไม่เกินสิ้นมิถุนา
ครับ
ใช้ผ่านแอปต่างๆของธนาคารต่างๆที่เขาจะมีช่องเป็นดิจิทัลวอลเล็ตเชื่อมมา
คือตอนนี้การใช้มันใช้มัน แหมพูดได้แค่ไหน
การใช้มันยังไง
<laughs> ที่ทดลองที่ทดสอบเนี่ยมันเป็นการทำผ่านทางรัฐ
ใช้ทางลัดได้โดยตรงเหรอ
สแกนใช่
เฮ้ย
ก็บอกแล้วไงบอกตั้งแต่ต้น
คุณสิริกัญญาเขาบอกไม่จริง
ก็คุณสิริกัญญาไม่ได้ประชุมกับผม
เขามีแหล่งข่าวคุณดูเขามาบอกกับผมตรงเนี้ย
<laughs> ครับ
ถ้าคุณจะทำทางลัดได้นี่เป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะ
ไม่ใหญ่เลยครับ
เอาวันนั้นเขาถามคุณในสภาเดี๋ยวผมขอคุณอีกสามนาที
ผม ในสภาผมพูดแล้วผมก็บอกเขาว่า
อ่ะคุณยังตอบไม่ได้เลยว่ากี่โหนด
ไอ้เรื่องโหนดเนี่ยกำลังสุดท้ายมันก็ต้องเพิ่มโหนดไปเรื่อยๆโหนดนี่มันคือเรื่องบล็อกเชน มันก็ต้องเพิ่มไปเรื่อยๆวันนี้มันห้าพรุ่งนี้มันอาจจะเป็นหก อีกสามเดือนมันอาจจะเป็นยี่สิบ สามสิบมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับมันก็ค่อยๆเพิ่มเข้ามา
อันนี้คุณจุลพันธ์ยืนว่าใช้ผ่านทางลัดได้เลย
ใช่ <laughs> ไม่เห็นแปลกเลยพี่
มีสองวิธีถูกไหม
แต่ว่าแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผมก็เชื่อว่าคนก็อาจจะเลือกใช้ผ่านทางแอปพลิเคชันที่คุ้นชิน
อ่ะก็คือธนาคารต่างๆที่มีอยู่แล้ว mobile banking อันนี้ก็แปลกำลังจะยืนยันว่านายกเนี่ยไม่ได้เข้าใจผิด
ใช่ ไม่ผิดครับเรื่องอะไรนะครับขอโทษ
อ่านายกพูดเรื่องนี้ไง เอาว่าผ่านทางลัดไง
ใช่ครับใช่
แล้วคุณสิริกัญญาบอกนายกคงเข้าใจผิดแล้ว
ท่าน
เพราะมันจะเป็นผ่านธนาคาร
คุณคุณสิริกัญญาคงคงไม่ไม่ได้เห็น ภายในมากกว่า
อืม
นะครับ
อันนั้นผิดอันนั้นไม่ตรง
คุณคุณสิริกัญญา
เออ
ไม่ใช่ไม่ตรงเขาไม่ได้ประชุมกันข้างเราเขาไม่ได้เห็น
อ๋ออ่ะ เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่า
เขาไม่ได้เห็น ครับเขาไม่ได้เห็นกับพวกผม
ฮะ เออ
ครับ
อ่ะคุณเป็น project manager ใช่ไหม
เอ่อคลังครับไม่ใช่คือ
กระทรวงการคลังเป็นแม่งาน
เป็นแม่งาน
อืม
ผมเนี่ยเป็นคนกำกับนโยบายนะครับคือ
อืม
คุณสิริกัญญาก็ไปถามในครั้งในสภาว่าแบบเอ๊ะทำไมผมไม่รู้รายละเอียดบางเรื่อง ผมบอก ผมเป็นคนกำหนดนโยบาย ผมมีหน้าที่ขับเคลื่อนนโยบายให้เสร็จ ผมไม่ใช่ ผมเคยทำงานแบบ project manager นะ แต่มัน ยี่สิบ ปีที่แล้ว ตอนนี้ผมเป็นผู้บริหาร
เออเออ
นะครับ คือเรากำหนดนโยบายแล้วมันต้องเสร็จ ถ้าเกิดจะไปลงไปลง
เออ
detail แบบ micro management เนี่ยมันก็มันก็บางอย่างเราก็ไม่ได้ลงไปขนาดนั้นนะครับ
เอออ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางอย่างเราก็ต้องให้เขาขับเคลื่อนไปนะครับแล้วก็ยืนยันว่ากรอบเวลาเรา
อืมอืม
ไตรมาสสองอยู่
อ่าผมจะใช้นาทีสุดท้ายให้มีค่าที่สุด อ่าตกลงเฟสต่อไปเนี่ยคุณจะแบ่งอีกไหม อ่านี่มีอายุตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดขึ้นไปจนถึงห้าสิบเก้าเนี่ย อ่าตอนนี้ไม่พูดถึงเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วนะ
ผมตอบก่อนไม่ได้ผมตอบไม่ได้ เพราะว่ามันยังไม่ได้มีการประชุม
อืม
มันยังไม่มี conclusion มันยังไม่มีข้อสรุป แต่ว่าเม็ดเงินอีกแสนกว่าแสนห้าเนี่ยยังไงก็ต้องขับเคลื่อนลงมาเป็นการ
เออ
กระตุ้นในเรื่องของ wallet
เข้าเงื่อนไขลงทะเบียนทางรัฐไว้ได้ทุกคนไหม
สุดท้ายนะครับยังไงทุกคนก็ที่ลงทะเบียนแล้วก็ผ่านเกณฑ์ต้องได้ครับหมื่นบาทยืนยัน
อ่ะ อ่ะไว้ติดตามดูกันต่อขอบคุณมากคุณจุลพันธ์
ขอบคุณมากครับพี่
อ่ะต้องรีบไปประชุมบอร์ดนะฮะ
ใช่ครับ